กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดใน TikTok นะครับ อาจจะมีวิธีการเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อเข้ามาที่เว็บก่อนได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุล แล้วก็รหัสผ่านนะครับอ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ติ๊กที่ช่องล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วมาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อ่าเลือกมาที่เพิ่มคนดูนะครับไลฟ์อ่าสดนะครับ เอฟ สาม ตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการที่มีอยู่หลายบริการนะครับจะมีระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูตั้งแต่ สิบห้า นาทีนะครับถึง สองร้อยสี่สิบ นาทีกันเลยนะครับแล้วก็จะมีเรทราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่อ่า TikTok เลยนะครับแล้วก็มาที่ไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มคนดูนะครับแล้วก็อ่าคัดลอกลิงก์ของไลฟ์สดโดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็กด copy ลิงก์นะครับ อ่าแล้วกลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางเลยนะครับ อ่าในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มคนดูไลฟ์สดไปกี่คนนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยคนนะครับ เอาพอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เอาพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของไลฟ์สดนะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับอ่าหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอาจยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อาร์ตครับคนดูไลฟ์สดของเราก็อ่ายังไม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปในเว็บไซต์เนี่ยว่าตอนนี้ระบบกำลังรอดำเนินการนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปสักครู่เลยนะครับอ่าในระหว่างที่รอเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่อายอดคนดูไลฟ์สดขึ้นมาเยอะกันแล้วนะครับอ่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ได้ขึ้นมาที่เก้าสิบสามคนกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับต่อมาเนี่ยพอคนดูไลฟ์สดขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับเอาละครับว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับแล้วมาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมีกันได้นะครับ อ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ